อุ้ย เอ้ยลูกเอ้ยเอ้ย อุ้ยมานี่มานี่ลูกมานี่ลูกเอ้ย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 ดีใจ ดีใจอ่ะลูกดีใจอ่ะลูกเออลูกเออไม่เจอกันทั้งอาทิตย์เลยดีใจอ่ะลูกเออ เออไอตัวเล็กโตแล้วนะเราเออ เอ้ยตัวเล็กเออเออดีใจดีใจเอ้ยลูกเอ้ยเดี๋ยวเอาอาหารให้กินนะคะเอ้ยเอ้ยดีใจอ่ะลูกดีใจอ่ะลูกเอ้ย กระโดดเลยกระโดดเลย เอ้ยลูกเอ้ยไอตัวเล็กโตแล้วนะเราเอ้ย มามาลูกมามา กินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อนเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้หนูก่อนแล้วเดี๋ยวอาหารค่อยกินนะคะกินน้ำก่อนนะคะลูกเอ้ยกินน้ำก่อนลูกกินน้ำกินน้ำก่อนลูก กินเลยลูก อ่ะแบ่งกันลูก อ่ะ กินกับน้ำด้วยเออจะได้ไม่ติดคอลูกเอ้ย แบ่งกันลูกแบ่งกันลูก มาลูกมา อ่ะ เออกินนะคะกินนะคะเดี๋ยว กินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกเออกินเลยค่ะกินเลยค่ะเออ มากินแล้วลูก เออกินเลยลูกกินเลยลูกเอ้ยแบ่งกันลูกแบ่งกันลูก แบ่งกันลูก มากินแล้ว กินเลยลูกกินเลยค่ะแบ่งกันลูกเออเพิ่งวิ่งมาลูก กินเลยลูกกินเลยลูก เจ้าถิ่นมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย แบ่งกันลูกแบ่งกันลูก แบ่งกันลูกเอ้ยกี่ตัวเนี่ยวันนี้ วันนี้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว9ตัว เอ้ยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมีน้ำให้ด้วยนะคะ กินเลยลูกกินเลยกินเลยเออ เออ อ่ะ แม่ให้นวล แม่ให้นวล เออเออเออลูกเออ <laughs> มาเร็วมาหาแม่นะมา มาเร็ว เออต้องเดินมาหาด้วยต้องเดินมาหาด้วย <laughs> เนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กกินอาหารไหมคะอ่ะลูกอ่ะเอ้ยระวังรถนะคะเอ้ยอยู่เอ้ยให้หนูกินค่ะ ให้หนูกินนะคะ เนี่ยมีตัวเล็กตรงนั้นอีก หมาเต็มไปหมดเลย ตัวเล็กนิดเดียวเอง กินน้ำลูก เอาน้ำมากินเร็ว เออเอาไหมให้หนู มา มา เร็ว เอาเปล่า เอาเปล่า อ่ะ ให้หนู อ่ะ นี่ให้นวล อ่ะ นี่ให้นวล อืม <laughs> อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อร่อยไหมลูกเออ